สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอปลายเผย ลักษณะนายกคนต่อไป หมอปลาเผย ลักษณะนายก เรียกว่าได้ทำตามที่พูดไว้แล้วสำหรับหมอปลายพรายกระซิบ ตัดสินใจออกบวชชีพราหมณ์ ก่อนบินลัดฟ้า มุ่งหน้าสู่ประเทศศรีลังกา เพื่อบวชเป็นภิกษุณีในวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา และบวชจริง 14 มิถุนายน ตั้งเป้าบวชเป็นระยะเวลา 1 ปี ก่อนหน้านี้หมอปลายออกมาทำนายถึงลักษณะของนายกคนต่อไปก่อนที่จะออกบวชว่า หากมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นภายในปีหน้า ท่านยมได้บอกว่าจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่ทำงานอายุประมาณ 40-50 ปี เป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าเริ่มงาน ทำอะไรต่ออะไรในรอบนี้สูงใหญ่ ทำเอาชาวโซเชียลเดากันไปต่างๆนานา ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แล้วจะบริหารประเทศไปในทิศทางใด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ